ดีครับ ผมกร KN Gel Butter นะครับ วันนี้ก็มารีวิวเจ้า SQB นะครับ แต่เป็นBB กันนะครับ หรือ Speed QB BB อะไรประมาณนั้นแหละครับนะ ตัวนี้ก็เป็นงานอะคริลิกนะครับนะ ซึ่งผมเคยทำเป็นเจลและรีวิวไปแล้วเนาะ แต่ตัวนี้จะเป็นไส้ใน BB หมดเลยนะครับ ซึ่งตัวนี้ พอดีอ่ะมีคนอยากให้ผมทำนะครับนะ ผมก็เลยอ่ะเดี๋ยวลองทำดูก็ได้ แต่ว่าผมก็บอกเขาแล้วแหละว่าผมทำ BB ไม่เก่งนะ แล้วค่อนข้างจะไม่ได้เชี่ยวชาญด้าน BB อ่ะนึกออกไหมครับเพื่อนๆคือมันแบบมันยากสำหรับเราอะครับ ที่เราทำเจลแล้วมาทำ BB เนี่ยคือมันเป็นงานที่ยากมากนะครับอ่ะ ตัวนี้ผมก็ได้ลองทำนะครับ แล้วก็ทำออกมาเสร็จแล้วนะครับ แต่ตอนเดือนที่แล้วอ่ะมันจะได้รีวิวแล้วนะครับ แต่ว่า ผมทำตกครับ body แตก <laughs> ก็เลยต้องรอ body เข้าใหม่นะครับนะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันบ้างนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไล่ภายนอกก่อนเนาะเพื่อนๆ ก็ตัวนี้ก็จะเป็น body อะคริลิกสีเขียวนะครับอ่ะ อย่างนี้เลยไง นะครับ แล้วก็เป็นเนี่ยชุดหน้านะครับเป็น3D แต่ว่าเป็นงานไนลอนนะครับนะ แล้วก็เป็น กิ๊บมอเตอร์ใสนะครับนะแล้วก็ตัวนอกเนี่ยเป็นพานท้าย CNC นะครับแล้วก็เป็น ตัวนี้จะเป็นคาร์บอนไฟเบอร์นะครับน้ำหนักเบานะครับ แล้วก็มีอะไรอีกแล้วก็มีลูกค้าเขาอยากให้ผมเพิ่มรางจับ กล้องให้นะครับอันนี้เราก็ทำให้เรียบร้อยนะครับทำเป็นรางจับ dot ให้นะครับ ก็ตัวนี้ไม่ได้ไปลงสนามนะครับจริงๆเขาอยากได้แรงๆนะครับแรงๆก็คือระดับที่ 400-500 อะไรอย่างนี้นะครับแต่ว่า ผมอ่ะไม่ได้เป็นสายที่ทำแรงนะครับผมก็บอกผมก็เลยถามเขาว่า ทำไมพี่ ไม่ซื้อปืนที่มันเป็นแบบ งาน BB ทั่วไปเลยแล้วมันก็แรงอยู่แล้วครับไม่ต้องแทบมาแต่งอะไรเลยมันก็บางทีความเร็วต้นมันก็เริ่มที่400นะบางตัว450อะไรเงี้ยทำไมไม่เอาอย่างนั้นเขาบอกว่าเขาอยากได้ สวยๆ แต่ไม่ได้อยากแบบเหมือนทรงปืนแต่อยากได้สวยๆเหมือนทรงเจลอะไรอย่างเงี้ยที่ผมทำ ผมก็บอกว่าผมทำได้แค่นี้แหละจะทำแรงกว่านี้ผมกลัวมันพังเพราะว่าผมไม่เคยอัดสปริงแข็งๆแบบแข็งจ๋าๆอะไรเงี้ยครับนะผมก็เลยไม่กล้ารับนะครับเพราะว่าเราทำมีเงื่อนไขในการทำนะครับบางทีไปทำแรงมากผมก็กลัวพังกลัวอะไรอย่างนี้นะครับนะแต่จริงๆมันก็อาจจะทำได้แต่ว่าเราไม่เอาดีกว่าเพราะว่าเราไม่รู้ว่าลูกค้าเนี่ยเขาเป็นมือใหม่นะครับไม่ใช่แบบลูกค้าที่เป็นแบบ สายเล่นประจำนะครับนะเพราะฉะนั้นมือใหม่นะครับผมแนะนำว่า ให้ลองศึกษา ค่อยๆเล่นนะครับค่อยๆขยับนะครับอย่าพึ่งแบบไป ดันให้มันแบบไปสุดทางอะไรขนาดนั้นนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะถนัดทำปืนเจลที่แบบสายสนามอะไรพวกนี้เนาะสายเล่นที่แบบความแรงไม่เกิน260 270อะไรเงี้ยนะครับผมจะทำแนวนี้มากกว่านะครับแล้วก็ไม่ได้ชอบแบบอะไรแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูชุดในนะครับชุดในมีอะไรบ้างชุดในเนี่ยเป็น CNC 7075 นะครับเป็นเสื้อเกียร์ BB กันนะครับ BB CNC 6 มม.นะครับซึ่งไม่ใช่เสื้อเจลนะครับ เป็นเสื้อเกียร์ของทางร้านเองนะครับคือ KN GBT นะครับนี่อันนี้คือเสื้อเกียร์คืองานของเรานะ ที่ออกมาแล้วเป็นของ BB ก็ เหลืออยู่ชุดหนึ่งนะครับตอนนี้จากที่ผมเอาเข้ามาลองทำมาเนี่ยก็คือ14ชุดนะครับทั้งหมด14ชุด ก็ขายไปตอนนี้เหลืออยู่1ชุดนะครับนะก็จะหมดแล้วนะครับ ก็ถามว่าจะมีมาอีกไหม ก็น่าจะดูก่อนนะครับว่า มันตอบโจทย์ไหมอะไรเงี้ยเพราะค่อนข้างจะราคาก็3เท่าขึ้นนะครับนะสำหรับเสื้อเกียร์ที่ร้านเนาะราคามันก็ค่อนข้างสูงนะครับอาจจะไม่ถูกใจสายประหยัดอะไรนี้นะครับก็ไม่เป็นไรครับเพราะว่าเราก็ชอบงานสวยอะไรเงี้ยเรารู้อยู่แล้วว่าลูกค้าเนี่ยเขามี คนที่จ่ายไหวเขาก็มีอะไรเงี้ยครับก็คือ ผมก็เลยไม่กลัวในการที่จะทำอะไรสักอย่างครับเพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนถูกใจอ่ะพอเราทำคลิปลงคลิปอะไรเงี้ยลงคลิปตรงเนี้ยปุ๊บเดี๋ยวก็มีคนถูกใจมาซื้อเราเองนะครับนะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยกล้าขายของพวกนี้ครับโดยที่ไม่ได้กลัวว่าจะขายได้ไม่ได้นะครับ อ่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นบูท9มมนะครับปกติ BB เขาจะเป็นบูท8มมเนาะแต่ผมล่อบูท9มมเลยคือตัวเนี้ย เราใช้เทคโนโลยีเจล กับ BB มาเป็นผสมกันนึกออกไหม ซึ่งถ้าเป็นวงการ BB ผมคงมองว่าเขาคงมองผมว่าเฮ้ยมันไม่ดีนะมันไม่อย่างเงี้ยแต่อันนั้นเรื่องของเขาครับเป็นทฤษฎีความคิดของเขาคือทฤษฎีผมคิดอย่างนี้นะครับคือสามารถใช้ร่วมในบางจุดได้อะไรเงี้ยมันทำให้เราสามารถหาของที่ง่ายขึ้นอะไรเงี้ยนะครับ ถามว่าบูท9มมเนี่ยผมหาได้ตลอดครับนะเพราะว่ามันเป็นบูทเจลไงมันเยอะนะครับเนี่ยแล้วเห็นรางตรงนี้ไหมมันสามารถทำระบบ blowback เหมือนไอเจลได้นะนี่เห็นไหมเห็นรางไหม นี่คือเราสามารถทำ BB ปุ๊บแล้วก็มีระบบลูกเลื่อนด้วย ปึ๊บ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 เหมือนเจลอะครับนะแล้วถ้าใครอยากให้มันแบบดึงเล่นแล้วดึงคันชักปุ๊บค้างโบก็ใส่ ตัวล็อกตรงนี้ได้นะครับนะชุดล็อกนะครับแค่นั้นเลยก็จะมีระบบเหมือนระบบของเจลนะครับที่เป็น BB นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับในเรื่องของชุดลมนะครับชุดลมเนี่ยเป็นของพี่รันเซ็ตนะครับก็คือ พี่รันเนี่ยก็เป็น ผมไม่รู้ว่าเขาอะไรยังไงนะแต่ผมในมุมมองของผมเป็นช่างเจลอ่ะผมว่าเขาก็คืออยู่หัว ไปหัวของสาย BB เหมือนกันนะครับนะเป็นช่างหัวแถวเหมือนกันเพราะว่าแกก็เป็นช่างที่ มีสินค้ามากมายที่เป็นรันนะเนาะรันเซ็ตนะครับคือเยอะมากอะของแกครับคือเป็นงานของคนไทยเรานะครับนะ ก็ลองไปเลือกดูครับสำหรับคนที่เล่น BB แต่ผมว่าส่วนใหญ่คนที่เล่น BB นะรู้จักพี่รันเยอะนะครับนะ ผมก็ลองอุดหนุนแกดูอันนี้ ผมอุดหนุนแกมา3ชุดแล้วแหละแต่ผมไม่ค่อยได้ทำ BB หรอกผมทำเล่นทำอะไรเนี้ยอันนี้ชุดนี้ผมก็ลองซื้อมานะครับเป็นชุดพี่รันนะครับมีปลอกสูบพี่รันแล้วก็ฝาสูบ nozzle พี่รันนะครับมีแค่ฝาสูบแล้วก็ nozzle พี่รันแล้วก็ธงชักของพี่รันนะครับแค่นั้นเลยนะครับนอกนั้นก็เป็นฮอป GNG นะครับเพราะว่าตัวนี้มัน งบมันคุมงบนะครับแต่ถ้างบมันเนี่ยมันไปประมาณสัก 25,000 26,000 เนี่ยเอาแล้วครับมันได้แน่นอนครับฮอปอย่างดีอะไรเงี้ยฮอปก็คือจะเป็นพวกฮอปแม็กอะไรพวกเนี้ย ยางโพท่ออย่างดีครับนะคือ ผมต้องบอกก่อนนะเพื่อนๆเวลาผมทำเนี่ย ของพวกเนี้ยอย่างชุดฮอปชุดอะไรอ่ะผมไม่มีราคาต้นทุนนะ ก็คือผมไม่ได้ราคาส่งนะคือราคาหน้าร้านหมดเลยนะครับเพราะเราไม่ใช่ช่าง BB ไงเราก็ต้องซื้อของราคาหน้าร้านมาปุ๊บมันก็แพงขึ้นนะครับนะ แต่ถ้าเรามีราคาส่งที่ตายตัวปุ๊บผมก็จะสามารถทำให้ราคาที่มันอยู่ไอ้นี้ได้นะครับอยู่ที่มันใน limit ของมันได้นะครับแล้วก็เฟืองเนี่ยก็เฟืองเป็นเฟือง CNC นะครับเฟือง CNC ลูกสูบก็เป็นลูกสูบธรรมดาทั่วไปนะครับที่ BB เขาใช้กันเนาะแล้วก็หัวสูบแล้วก็สปริงเบอร์100ครับแค่นั้นเลยนะครับท่อก็เป็นท่อGNG โรงงานเลยนะครับแค่นี้เลยครับแล้วก็เป็นมอเตอร์ brushless Soling รอบ 40,000 นะครับเฟืองก็เป็นเฟือง 18.1 นะครับ rate ทฤษฎีอะ rate จะอยู่ประมาณสัก36 ถึง 38 แต่ในภาคปฏิบัติจริงเราจะมีทั้งแบตทั้งอะไรทั้งค่าสปริงเนาะก็ตีไปอยู่ประมาณ 30 นะครับนะ30 32 ได้นะครับประมาณนี้ที่ผมคิดไว้นะครับนะตามทฤษฎีที่บวกลบคูณหารแล้วมันน่า rate มันน่าจะอยู่ประมาณนี้แหละครับประมาณ 32 นะครับก็เดี๋ยวผมยิงให้เพื่อนๆดูนะครับไม่ต้องห่วง นะ เนี่ยรายละเอียดงานมันก็มีแค่นี้ครับนะอ่ะแล้วก็ไอ้จุดหนึ่งนะครับจุดเนี่ยจุด safe จุด semi auto เนี่ยคือต้องระวังหน่อยนะครับอย่าไปกดแรงนะครับก็คือปรับเบาๆเอานะครับเพราะว่าพวกนี้มันเป็นงานที่เป็นงานไนล่อนเนาะมันไม่ใช่งานที่ มันงาน 3D แต่ว่าเป็นแบบเขาเรียกเส้นไนล่อนอะ ซึ่งมันจุดเล็กๆอะมันไม่ได้แข็งแรงมากครับมันมีโอกาสหักสูงนะครับถ้าเราแบบ ฝืนเนี่ยกดแบบเอ้ยให้มันสุดอย่างเงี้ยมันไม่ต้องครับเอาแค่นี้พอเอาแค่มันไหวครับปุ๊บปุ๊บแค่นี้พอนะครับ อ่ะไกก็เป็น CNC นะครับ แค่นี้นะครับที่ผมทำไปนะซึ่ง มันก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับแต่ว่ามันก็ ถามว่า body มันสวยไหมสำหรับผมอะสวยนะครับนะผมชอบมากเลยนะครับ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เขาก็เป็นมือใหม่นะครับเขาก็เป็น ลูกค้าที่ร้านด้วยแล้วเขาก็ซื้อทั้งเจลทั้ง BB นั่นแหละเขาก็ อยากให้เราทำให้เราก็ต้องทำอะเนาะใช่ไหมเงินจริงๆอะผมไม่ได้รับงานพวก BB นะงาน BB ก็คืองานที่แบบ ส่งปืนมาให้ผมแต่งเซตในอะไรอย่างเงี้ยผมไม่รับเลยเพราะว่า ผมกลัวว่าคนที่เล่น BB อยู่แล้วอะเขาค่อนข้างจะ เก่งอยู่แล้วนะครับเราไม่รู้ว่าเขาต้องการแบบไหนแล้วเราก็ไม่ได้ช่างที่เก่งนะครับแต่ถ้ารับงานสวยอะแล้วพอยิงได้ยิงลื่นยิงอะไรเนี่ยอันนี้ผมทำ อ่ะนึกออกไหมคือผมทำก็คืองานใน body ของผมอะ body CNC อะไรที่ของที่ร้านมีอะครับอันนั้นอะผมจะทำแต่ถ้าเป็นงานปืนเนี่ย ปืนลูกค้ามาปุ๊บพี่ซ่อมให้หน่อยพี่แต่งให้หน่อยชุดไหนเงี้ยผมไม่รับครับ ผมก็จะมีรุ่นพี่ที่รู้จักคอยรับงานให้ต่อหนึ่งนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะแนะนำให้ไปซ่อมที่นั่นที่นี่นะหรือถ้าใครอยากแต่ง Speed QB ที่เป็นQB จ๋าของสาย BB ผมก็จะแนะนำไปนะครับว่าพี่คนนี้เขาทำนะเพราะว่าผมก็เอาของกับเขาเหมือนกันนะครับผมจะทำแค่บางอย่างนะครับไม่ได้ทำทุกอย่างนะครับต้องเข้าใจผมด้วยว่าผมไม่เก่งเนาะการรับงานไปนี่คือถ้าเราทำออกมาไม่ดีมันเสียเราจริงๆนะครับนะ <laughs> ผมก็เป็นคนที่มีพลาดมั่งนะครับพลาดผมก็แก้ให้จนจบนะครับ ผมแก้ให้จบเลยนะครับจนพอใจอ่ะเอาดีบางทีลูกค้าเอาปืนไปทำแม่ง3รอบอะผมอะบางทีนะบางตัวแม่งทำ3รอบจริงกว่าจะจบอะ บางทีแบบมันยิงกับเราแล้วมันจบไงแต่พอไปถึงมือลูกค้าลูกค้าเล่นได้3วันเงี้ยเอาอีกแล้วมีปัญหาเงี้ย เราก็แก้จนจบนะครับ พอเราแก้จบทุกจุดแล้วอ่ะจุดที่มันเราไม่คาดคิดอ่ะมันจะมีจุดใหม่ๆมาเสมอครับพวกปืนเจลอ่ะเนาะผมก็แก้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 ไปอ่ะเพื่อนๆก็แก้จนให้มันจบ นั่นแหละครับนะแต่เราแก้ให้ฟรีนะเราไม่ได้มีค่าแรงเราไม่ได้มีอะไรเรามีประกันอยู่เราก็ทำให้ลูกค้าแค่ลูกค้าทนไหวนะครับอย่าเพิ่งใจร้อนอย่าเพิ่งโวยวายนะครับบางทีอ่ะผมเป็นช่างก็จริงแต่ว่าการมีโอกาสพลาดไหมก็มีครับนะผมไม่ได้แบบระดับ พระเจ้านะครับนะอ่ะ เดี๋ยวมาดูแม็กนะครับตัวแม็กก็เป็นผมก็เพิ่งรู้จักนะว่าเขาเรียกแม็ก stand เนาะแม็ก stand ก็คือบรรจุได้250นัดนะครับสำหรับเพื่อนๆที่เล่น BB เขาก็จะรู้กันอยู่แล้วนะครับ อันนี้มันจะบรรจุได้250นะครับแล้ววิธีบรรจุยังไง ตอนแรกอ่ะ ผมก็ไปซื้อตัวนี้มา พอไปซื้อตัวนี้มาใช่ไหมปุ๊บ เขาบอกว่ามันใช้ไม่ดีหรอกมันใช้ไม่ได้หรอก จริงๆมันก็ใช้ได้ใช่ไหมแต่ว่าเราก็ปั่นใช่ไหม เนี่ย แต่พอเราปั่นไปเนี่ย ปั่นปั่นปั่น เนี่ย มันจะได้อยู่ประมาณไม่ถึงน่าจะ100นัดหรือเปล่าอันนี้ผมไม่รู้นะเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆที่เล่น BB อยู่แล้วรู้ว่า Max Stand เนี่ย ไอ้หมุนๆเนี้ยมันได้กี่นัดแต่เนี้ยมันไปต่อไม่ได้แล้วทีนี้เราจะบรรจุให้เต็มทำไง อันนี้ รุ่นพี่ที่เขาทำ BB อ่ะเขาแนะนำผมมาให้ใช้ตัวนี้นะครับ ก็คือเจ๊หนุ่ยนะครับนะเจ๊หนุ่ยBB ล้านนานะครับนะแกก็แนะนำผมมานะครับว่าทำอย่างนี้นะครับ แกบอกทำนี้ได้ซึ่งร้านเจ๊หนุ่ยเนี่ยผมแนะนำนะเพราะว่าแกเป็น ช่างที่คุย friendly แล้วก็เหมือนเราแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับก็คือ จะทำเจลหรือแกอยากได้ของอะไรที่เป็นเจลที่แกหาไม่ได้เราก็พอหาให้แกได้อะไรเงี้ยแกก็ไปทำนะอย่างเราหาอะไรไม่ได้เราก็พี่ผมอยากทำ BB เล่นแกก็แบ่งมาให้นะครับนะแกก็ใจดีมากนะครับแล้วก็อีกคนนึงก็ช่างปอนนะครับนะรุ่นพี่พี่ปอนนะครับที่ผมรู้จักนะครับ ก็นั่นแหละเขาก็แนะนำผมมาครับผมก็ลองทำดูครับ เราก็ผมว่ามันไม่น่าจะอะไรมากมาย นี่นะครับ มันก็จะแข็งแข็งหน่อยถ้ามันใกล้จะเต็มนะครับแกบอกไว้เราก็ฝืนหน่อย นะครับนะเนี่ยก็คือฝืนหน่อยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นตัวบอกว่าถ้ากระสุนเต็มตัวส้มเนี่ยก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ250 เมตร นะครับแต่ มันก็แข็งจริงๆอ่ะ ก็ผมไม่ใช่มืออาชีพนะครับจะได้ต้องมี เครื่องอะไรแบบเครื่องที่เขาใช้กันนะครับเพื่อนๆ <laughs> เครื่องที่มัน ปั่นขึ้นอ่ะแต่เราไม่ใช่มืออาชีพไงเราเอาแค่นี้พอนะครับ ครับเราแค่ทำงานเจลเราก็ลำบากแล้วครับนะงานเจลผมก็เยอะอยู่แล้วนะครับ ยิ่งทำ BB นี่โอ้โหไม่ไหวหรอก ไม่ใช่ว่าเก่งนะแต่ผมกลัวทำให้เขาไม่ดี <laughs> ซึ่ง BB มันทำยากอยู่นะในใจผมคิดว่า BB แม่งทำยากเหมือนกันนะ มันก็มีหลักการอะไรของมันเยอะแยะเนาะซึ่งผมก็ยังไม่ลึกพอในเรื่องของจุดเรือน hop จุดอะไรต่างๆแต่ก็เราก็รู้หน้าที่ของ hop ว่าทำอะไรแต่เรายังไม่ถึงรู้ถึงจุดนั้นชุดในเขาทำยังไงถึงนิ่งอะไรเงี้ยคือเราต้องเรียนรู้อีกเยอะครับนะแต่ลูกค้าเขาก็มั่นใจให้เราทำเราก็โอเคคุณอยากให้ผมทำผมทำครับแค่นั้นเลยไม่มีอะไรครับง่ายๆนะครับ วิธีใส่แบตนะครับ เปิดฝาตรงนี้หมุนนะครับ หมุนแล้วก็ดึงออกมาง่ายๆนะครับแล้วก็ล้วงเข้าไปนะครับ ปุ๊บแบตนะครับแบตผมก็จะให้อย่างดีไปนะครับแต่ผมก็ เดี๋ยวมาคุยกันเรื่องปลั๊กเอ้าทำไมทำ BB ทำไม ปลั๊กไม่ปลั๊กดีนอ่ะมันต้องปลั๊กดีน อันนั้นแล้วแต่คุณสบายใจนะครับ ผมทำปลั๊ก XT เพราะว่าบอร์ดผมใช้บอร์ดเจลนะครับผมไม่ได้ใช้บอร์ด BB โดยตรงนะครับ เพราะฉะนั้นผมใช้เป็นปลั๊ก XT นะครับมันง่ายดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็ เขาก็ไม่ได้ไปเล่นในสนามสมบุกสมบันจนปลั๊กร้อนละลายนะครับนะ ก็เป็นปลั๊กที่เราหาแบตของเราแบบเนี้ยปลั๊กแบบเนี้ยเราหาง่ายไงแต่ถ้าเป็นร้าน BB ปกติเขาก็จะมีพวกแบตที่เป็นปลั๊กดีนอะไรอย่างนี้เนาะก็เข้าใจกันนะครับคุณชอบแบบไหนคุณก็เลือกเอาครับ แต่ผมเข้าใจว่าเรื่องความร้อนเรื่องปลั๊กละลายนะผมรู้ครับ ก็ถ้ามีจุดไหนที่เพื่อนๆ BB นะครับก็วิเคราะห์กันได้นะครับนะไม่เป็นไรผมไม่ได้เก่งแล้วผมก็ฟังทุกเสียงนะครับแต่อย่ามาแบบด่าผมหรืออะไร ที่แบบพูดทำนองแฝะอะไรเงี้ยไม่เอานะครับนะ เราให้กำลังใจกันดีกว่านะครับ ก็ใส่ magazine นะจ๊ะก็ใส่ได้พอดีนะครับเห็นไหม นี่ body เนี้ยมันใส่ได้กับแม็ก stand ตัวนี้พอดีนะแต่ถ้าเป็นแม็ก M4 ปกติทั่วไปอ่ะ ผมใส่แล้วแม่งใส่ไม่ได้เว้ยแม่งขับแต่แม็กตัวนี้แม่งพอดีเลย นี่ล็อกป๊อกพอดีเลยนะครับแล้วปืนเนี่ย จะไม่ทำงานนะครับ สมมติเดี๋ยวผมขอถอดก่อนนะสมมติเนี่ยปืนเนี่ย ถ้ามันอยู่ในโหมด semi ใช่ไหมแล้วเราเสียบแบตไปเนี่ยมันยิงไม่ออกนะเราต้องมาตีมา safe ก่อนพอตี safe เสร็จใช่ไหมเราตีมา semi ถึงออก อ่ะอันนี้ full auto อ่ะก็ประมาณนี้ โอเคก็เดี๋ยววัด FPS กันนะครับแล้วเราก็ไปยิงเป้า full auto กันมันๆนะเพื่อนๆ FPS นะครับก็จะเป็น6 มม.น้ำหนัก 0.2 กรัมนะครับนะตามน้ำหนักถุงที่เขียนไว้นะ แต่ก็ลองยิงดูนะครับว่าได้เท่าไหร่ เอาไม่ขึ้นเย็ก โอเคครับเดี๋ยวผมลองถอดแฟลชดูนะครับนะ อ๋อขึ้นแล้วครับ388 386นะ เครื่องวัดผมมันไม่ค่อยดีแล้วครับนะก็ประมาณ380นะครับนะประมาณนี้เลยนะครับฮอปกับท่อลิเกนะครับนะก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวลองยิงเป้าดูนะครับแต่ว่าผมขยับออกมาไกลอยู่นะเพราะว่า ลูกมันจะกระเด็นใส่นะครับพื้นที่ผมจำกัดแค่ประมาณ10 เมตรนะครับนะ ก็ลองยิงดูนะครับ เดี๋ยวผมจะ full auto ไปเลยนะครับนะ เดี๋ยวนะครับเพื่อนๆ ตัวไอ้ tracer ผมเบี้ยวนะครับ มันเลยยิงเหมือนเบี้ยวๆไม่ตรงไงไม่รู้เลย เซ็งมากเลยเบี้ยวได้ไงวะ โหเกลียวล้ม เซ็งเลยวะ ยิงไปแล้วเหมือนเบี้ยวๆอ่ะเพื่อนๆ <laughs> เกลียวแม่งล้มเฉยเลย อะไรวะ เอ้ยเกลียวล้มไหนผมลอง โอ้โห ไม่ดีนี่หว่า เซ็งเลยอ่ะเกลียวล้มเพิ่งซื้อมาด้วยครับเพิ่งซื้อมาลองพวกปืนบีบีด้วยนะเพื่อนๆโหย เซ็งเลย อ่ะเดี๋ยวผมจะจับไว้งี้นะครับนะแล้วก็ full auto นะครับ โอเคครับก็ หมดนะครับนะ ตัวเนี้ย มันทำให้กระสุนผมเสียทิศนะครับเพราะว่า เดี๋ยวมันเด้งขึ้นเดี๋ยวมันเด้งไอเนี้ยมันทำให้กระสุนเสียทิศนะครับเดี๋ยวผมจะเอาคลิปที่ผมยิงรอบแรกให้เพื่อนๆดูนะครับนะเดี๋ยวจะตัดให้ดูคลิปนี้ด้วยแล้วก็ให้ดูคลิปที่ตัวนี้ยังไม่เป็นไรนะครับแต่ตัวนี้มันไปแล้วนะครับล่ำลาแล้ว ก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า SQBBB ฝีมือ KN GBT นะครับ <laughs> ก็ประมาณนี้แหละก็ไม่ได้อะไรมาก <laughs> ก็นี่นะครับนะก็เป็นเสื้อเกียร์ของเรานะครับนะแล้วก็งานก็ประมาณนี้ครับ ไม่มีอะไร แล้วก็ฝากเพื่อนๆคอมเมนต์กันด้วยนะครับว่าคิดเห็นกันอย่างไรกับตัวนี้เนาะการที่ผมลองมาทำ BB ดูนะครับนะก็ลองมาพูดคุยกันเล่นๆนะครับมีแนวทางอะไรนำเสนอก็แนะนำมานะครับพี่ๆหรือคนที่เล่น BB อยู่แล้ว เป็นคนที่เชี่ยวชาญอยู่แล้วก็แนะนำผมได้นะครับนะ ให้ผมปรับอะไรตรงไหนแต่เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวไอ้คลิปที่ผมยิงออโต้อะ เดี๋ยวผมมีคลิปอยู่เพราะว่าผมทำลง TikTok ไว้ละก็คือคลิปแรกนะครับแต่อันนี้เป็นคลิปรีวิวนะจะเป็นยิงให้เพื่อนๆดูสวยๆหน่อยไอ้ห่าตัวนี้แม่งเกลียวรูดนะครับนะแล้วจะทำยังไงอะทีเนี้ยเพิ่งซื้อมา ตั้ง800-900โอ้เซ็งมากเลยว่ะ โอ้ อย่างนี้ก็ดูมีด้วยโอ้โห เซ็งเลยนะครับนะก็ไม่มีอะไรแล้วครับวันนี้ขอบคุณมากนะครับเพื่อนๆ